โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลิปแรกสามคู่มาจากลีกเดียวเลยครับเอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์นะครับแต่เริ่มที่เวลาทุ่มครึ่งครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมรองแชมป์เก่าจะเปิดบ้านเจอเทลสตาร์น้องใหม่นะครับอาแจ็กซ์อุ่นมาเจ็ดนัดเกมล่าสุดเสมอโมนาโกมา สองสอง นะครับแต่หลักๆก็สเวนเบิร์กเฮาส์เคนเนตเทเลอร์มีดาวีคลาเซนกองหน้าวัลเวกฮอตนะครับเจอกับเทลสตาร์น้องใหม่เกมล่าสุดชนะชามามา สองหนึ่ง นะครับมีโมอัมดาฮุยเจเดนเทิร์ฟคุยเออร์ตัวซูรินามนะครับกองหน้าเป็นนิวรอสเซนครับเจอกันหนล่าสุดคือปีก่อนในบอลถ้วยอาแจกเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมอาแจกเป็นต่อเยอะนะครับฤดูกาลที่แล้วถือว่าเจ็บแสบจริงๆครับโดน พี เอส วี ปาดหน้าคว้าแชมป์แบบเหลือเชื่อนะครับแต่ว่าตัวหลักๆยังอยู่ครับที่เห็นมองว่าเจองานง่ายนะครับอาแจกประตูแรกมาไวน่าจะไหลอาแจกจับประเดิมสามแต้มด้วยการเปิดบ้านชนะขาดถึงสองประตูครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันนะครับอาซัดอักมาจะเปิดบ้านเจอโกรนิงเกนอักมานี่อุ่นมาถึงสิบเกมเกมล่าสุดเสมอโครเตยมา สองสอง นะครับมีจอร์ดี้คลาซี่เออร์เนสโปกูกองหน้าทรอยแพรลอตกองหน้าตัวเก่งเจอโกรนิงเกนอุ่นมาห้านัดเกมล่าสุดชนะเบียร์ช็อตมา สามหนึ่ง นะครับมีมาโกเรนนาร์ดยูเนสทาฮาตัวโมร็อกโกแล้วก็ออสการ์ซาวาดาตัวโปแลนด์นะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันอาซัดก็เปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมอาซัดอักมาเป็นต่อภาพรวมก็ดูดีกว่านะครับฤดูกาลที่แล้วอาซัดอักมานี่จบอันดับห้าเลยนะครับส่วนโกรนิงเกนนี่เป็นทีมท้ายตารางดูแล้วประเดิมสามแต้มครับวัดใจอักมาจะเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับ ปิดท้ายที่เวลา สามทุ่มสี่สิบห้า ครับไปดูอูเทรคจะเปิดบ้านเจอกับเฮราเคิลอูเทรคก็อุ่นมาห้านัดแถมเมื่อคืนวันพฤหัสนี่เล่นยูโรปาลีกรอบคัดเลือกมาด้วยนะครับตัวหลักก็โยอันแคทลีนมาริโนโจนาธานกองหน้าเดวิดมินครับเจอกับเฮราเคิลก็ อุ่นเครื่องมาหกเกมนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะวาวายมา สามหนึ่ง ครับโทมัสบรูนไบอันลินบอมกองหน้าเป็นจิสฮอนแคมป์นะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอูเทคเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ บ้านเฮราเคิลจบ หนึ่งหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมอูเทคเป็นต่อก็อูเทคเสียเปรียบอย่างเดียวครับเพราะเล่นกลางสัปดาห์มาแต่ว่าภาพรวมที่เหลือดีกว่าหมดฤดูกาลที่แล้วอูเทคจบอันดับสี่นะครับส่วนเฮราเคิลนี่อันดับสิบสี่เลยครับมาตรฐานดูต่างกันเยอะนะครับวัดใจอูเทคในบ้านจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับสรุปสามคู่ เอเดดิวิซีชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับอาจากอัมสเตอร์ดัมอาซัดอักมาและอูเทรคขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย